เป็นพื้นที่ที่ตึก World Trade เคยตั้งอยู่ตึกที่โดนชนแล้วก็ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่นิวยอร์กนะคะ วันนี้เป็นวันที่สองที่มาถึงตอนนี้ก็กำลัง ออกมาหากินตอนนี้อยู่ที่เชลซีมาร์เก็ตเราเริ่มต้นด้วย ร้อนแล้วก็คนเยอะมากๆ เราจะมาเริ่มต้นกันที่เหลียงเฟินก็คือเหลียงเมี่ยงเป็นเป็นบะหมี่เย็นนะ บะหมี่แห้งแบบเย็นแต่มันก็ไม่ค่อยเย็นหรอก ก็ได้อยู่ กินน้ำก่อน นี้เป็นก๋วยเตี๋ยวเนื้อ อันนี้แบบหม่าล่ามาเลยอะ ที่มาที่นี่เพราะว่าดูรีวิวตลาดนี้มาแล้วอยากกินอันนี้นี่แหละก็เลยมานี่นะคะ โหยหาความจีนความไต้หวันขั้นสุด น้องเย็นอ่ะ รสชาติจีนใช้ได้อยู่ ได้อยู่ ตอนนี้เราก็ออกมาจากเชลซีมาร์เก็ตแล้วนะคะ ก็เดินออกมาเรื่อยๆเนาะนั่งรถเมล์มาด้วย แล้วก็ plan ก็คือ plan ก็คือ no plan จะไปไหนก็ไม่รู้ค่ะ ตอนนี้ก็ออกมาเราก็นั่งรถเมล์มาก็ไม่มี plan อะไร plan ก็คือ กินของคาวเสร็จตอนนี้แบบอยากกินของหวานมาก แต่ก็ no plan ค่ะ ก็เดินเดินไปเรื่อยๆค่ะ เดี๋ยวเจออะไรก็ค่อยว่ากันอีกทีเนาะ คือพอเดินมาเรื่อยๆใช่แบบ เราก็พบว่าเราอ่ะเหนื่อยมากค่ะทุกคนแบบขึ้นบันไดขึ้นสะพานอะไรเงี้ยแล้วก็ค้นพบว่าเราอ้วนแล้วเราก็ร้อนแล้วเราก็เหนื่อยแล้วเราก็มาเจอกับสถานที่ที่เขาเรียกว่าไฮไลน์มันเป็นเหมือนแบบ สุสานรถไฟอ่ะข้างหลังเนี่ย หรือเปล่าไม่รู้อันนี้คิดเองอย่างนี้ แล้วก็มีตึกนี้มีตึกนี้ เขาบอกว่าเป็นไฮไลท์ค่ะซึ่งก็ไม่ค่อยรู้เรื่องเพราะว่า plan ก็คือ no plan นี่นะคะไฮไลท์ ตอนนี้ก็เดินมาถึงสถาปัตยกรรม ที่เป็นแลนด์มาร์คที่ชื่อว่า The Vessel นะคะ The Vessel อันนี้อันนี้อันนี้ ร้อนมาก คือเขาบอกว่าแต่ก่อนนะให้ขึ้นไปถ่ายรูปข้างบนได้แต่ว่าพอหลังๆมาแบบว่าเหมือนคนขึ้นไปแล้วก็ ขึ้นไปข้างบนแล้วก็กระโดดฆ่าตัวตายกันเยอะตอนนี้เขาก็เลยไม่ให้ขึ้นแล้วเดี๋ยวเราก็จะทำได้เพียงถ่ายรูปข้างล่างเหมือนที่แบบชาวบ้านชาวช่องเขาทำกันนะคะ อย่างนี้นะ คือบังเอิญผ่านมาเจอนะคะร้านเครปเค้กที่ใครก็บอกว่าให้กินน่ะชื่อว่า Lady M ก็เลยลอง <laughs> ก็เลยลองซื้อมาจะชิมเดี๋ยวนี้เลยว่าแบบอร่อยสมคำล่ำลือหรือเปล่าที่เอามาเป็นเป็นรส original นะคะเป็น signature เครป เขาแกะไม่ออกอ่ะอ่ะแกะแค่นี้แล้วกันเป็นประมาณนี้เนาะก็คือเป็นเครปเค้กเดี๋ยวจะชิมโชว์เลย ว่ายังไง ตื่นเต้น ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะก็คือเครปเค้ก อืม ก็อร่อยอยู่นะ แต่สำหรับเราเราว่ามันหวานไปอะ แต่ว่ามันหอม ทีนี้ราคา ประมาณสิบเหรียญ ตอนนี้ก็ประมาณสามร้อยหกสิบบาทไทย ค่ะ ได้อยู่ ตอนนี้เราอยู่ที่ World Trade Center นะคะ ตอนตรงนี้เป็นประมาณว่าจุดที่เคยเกิดเหตุนายวันวันที่เครื่องบินขับมาชนปุ้ม ตรงเนี้ย ซึ่งบริเวณตรงเนี้ย ตอนนี้มันคือกลายเป็นบ่อ มันกลายเป็นบ่อน้ำอยู่ข้างหลัง เขาบอกว่าตรงเนี้ยพื้นที่เดิมคือเป็นพื้นที่ที่ตึก World Trade เคยตั้งอยู่ตึกที่โดนชนแล้วก็สลายไปแล้วอะตอนนี้คือมันกลายเป็นบ่อแบบเนี้ย คือมันก็มีชื่อบุคคลต่างๆนะคะ อยู่แบบรอบรอบบ่อเลย อันนี้คือบ่อ ที่แบบ เป็นพื้นที่เดิมของตึก มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ตรงบ่อน้ำเมื่อกี้ที่เราไปอ่ะเป็น South Pool เห็นไหม you are here มันเป็นสองตึก North Pool กับ South Pool อย่างนี้ ตอนนี้ก็คือกลายเป็นบ่อน้ำแล้วทั้งคู่ ประมาณนี้ค่ะ ตึกข้างหลังนี้ค่ะ ก็คือเขาสร้างขึ้นมาใหม่แทนชื่อว่า One World Trade แล้วซึ่งตอนนี้เราก็มี World Trade Center อยู่ในประเทศไทยของเราด้วยนะคะ World Trade Center ประตูน้ำค่ะ ไปเที่ยวที่ไทยก็ได้เอาจริงๆ อันนี้นะคะ อันนี้นะ สูงๆนี่นะ One World Trade One World ตึกใหม่ เดินต่อค่ะ เป้าหมายต่อไปก็คิดว่า ควรจะต้องไปหาอะไรกินแล้วอ่ะ แบบว่า ของหวานน้ำหวานหรือกาแฟอะไร something อย่างเงี้ย คือแบบร่างกายรู้สึกว่ามันมันไม่ค่อยสดชื่นเลยค่ะ เพราะว่า น้ำตาลหรือคาเฟอีนไม่ถึง ไปหาก่อนจะได้แบบมีแรงในการใช้ชีวิตต่อไปเนาะ ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านคาเฟ่ที่ชื่อว่า ทาคาฮาชิคอฟฟี่นะคะ ก็เข้ามาพักก่อนวันนี้ได้เป็น เอ่อ เอ่อ caramel iced coffee มาก็ดีอยู่นะ ก็ไม่หวานมาก ตอนนี้ก็กำลังนั่งนั่งคิดแล้วก็แบบนั่งทำใจว่าต่อจากนี้จะไปไหนต่อ พักเหนื่อยทุกคนคือแบบร้อนมาก ร้อนมาก ร้อนมาก แล้วผมก็คือมันมากแล้ว กลับมาอีกแล้วค่ะ ยังอยู่ที่เดิมวันเดิมนะ เพิ่มเติมคือแค่เปลี่ยนชุดค่ะ ต่อไปเราจะย้ายไปฝั่งฝั่ง Uptown เพื่อที่เราจะไปหาข้าวกินนะคะ เมื่อกี้กินกาแฟเสร็จแล้วใช่ไหมทีนี้ก็ต้องกินดินเนอร์ กินดินเนอร์ แล้วก็น่าจะต้องมีการช้อปปิ้งนิดนึง หรืออะไร something อ่ะ เพราะว่า เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้ เสร็จแล้วเราก็จะไปกินต่อค่ะ ไปค่ะ ขอเดินก่อน พอดีว่า plan ก็คือ no plan ก็คือไม่รู้เรื่องอะไรเหมือนเดิมค่ะ ไปก็คือเดิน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 กินกินแค่นั้นแหละ ตอนนี้เราอยู่กันที่โคเรียทาวน์นะคะ เริ่มด้วยกงฉาแต่กงฉาที่นี่แปลกๆ แบบแก้วไม่มีลายอ่ะแล้วก็ไม่มีคนเลยอ่ะ แล้วก็รสชาติไม่ค่อยเหมือนที่อื่น ตอนนี้จะมาหาข้าวเย็นกินนะคะ อันนี้ปลาเขายังกินกันอยู่เลย โคเรียทาวน์ค่ะ เริ่มต้นด้วยการกินปลานะคะ กินปลา ครัวซองไทยากิ แต่ว่ามันปลามันดูเหี่ยวๆอ่ะ กินก่อน อ่ะ อืม เป็นไส้คัสตาร์ดครีม แต่ว่าตอนนี้ยังไม่เจอไส้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่ร้านราเมงนะคะ อยู่ในโคเรียทาวน์ชื่อว่า โคคุราเมง อันนี้เป็น ถ้วยนี้เป็น spicy มิโซโจะ spicy มิโซะราเมงนะคะ เป็นเป็นไก่ค่ะ อืม เผ็ดอ่ะ เผ็ด อันนี้เป็น เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ มันเป็นเหมือน มันน่าจะเป็น signature อ่ะ เป็นเป็น pork ก็เห็นมันดอกจันเขียนว่า special ก็เลยเอา เป็น medium spicy แค่นี้แหละชิม คืออร่อย อร่อย แล้วก็เผ็ดด้วย อืม ดีค่ะ วันนี้กินเส้นทั้งวัน ก็ยังไม่มีแนวโน้มว่าจะหยุดกินด้วย อร่อยมาก คือเส้นอะแบบ หนึบหนึบกำลังดี คือวันนี้เป็นวันแรกที่อยู่ในนิวยอร์กใช่ปะ ก็รู้สึกว่าแบบ มันก็เป็นชีวิตคนเมืองที่แบบ เอาจริงๆต่างกับฟลอริดาเยอะอยู่นะ มีการแบบว่า ก็คือต่างอะ อาหารอะไรเงี้ยก็ต่าง ผู้คนก็ต่าง อย่างหนึ่งที่แบบเห็นชัดเลยอะ คนที่นี่อะส่วนมากเขาแต่งตัวกัน plain ๆแบบว่าไม่มีเลยนะใครที่แบบใส่ชุดลายดอกสีสันเหมือนฟลอริดาบ้านเราคือที่เดินเดินมามีแค่เราที่เป็นเป็นคนเดียวที่แบบแต่งตัวลายดอกคือแบบเขินมากเวอร์แต่ก็แบบ มั่นใจอะ อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ Times Square นะคะ Times Square ก็เป็น เป็น เป็นอีกแลนด์มาร์คหนึ่งที่แบบ คนมานิวยอร์กก็ต้องมา คนก็จะแบบมาช้อปปิ้งมา มาทำอะไรเยอะแยะมากมายที่แบบ ที่แบบใครๆก็ต้องมาค่ะก็ มาหาของกินอันนี้เดินมาจากโคเรียทาวน์มาหาของกินแล้วก็มาช้อปปิ้งเขาก็จะแบบมีการแสดงมีอะไรอย่างเงี้ย ก็จะประมาณนี้ค่ะหมุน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  อันนี้เป็น Hershey Chocolate World นะคะ ก็คือเป็นร้านของ Hershey เนาะ ก็ จะเต็มไปด้วย Hershey เพิ่งรู้ว่า KitKat กับ Hershey น่าจะเป็นอันเดียวกัน เพราะว่าเห็น KitKat เต็มเลย ไม่ได้ซื้อนะคะ ตอนเดินออกมาเขาแจกฟรีคนละอันก็เลย เออ เท่านี้ก็คุ้มแล้วแหละ คุ้มมาก ได้ Hershey ฟรี อันนั้นเป็น เอ็ม แอนด์ เอ็ม ก็คงเหมือนเหมือนกับ Hershey แหละเนาะ เข้ามาใน เอ็ม แอนด์ เอ็ม แล้วนะคะ เอ็ม แอนด์ เอ็ม เขาก็จะมีแก้วน้ำลาย เอ็ม แอนด์ เอ็ม ที่แบบเป็นชื่ออะมีแบบหลายๆชื่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านบลาบลาบาร์ <laughs> เป็นร้านร้านอาหารแล้วก็เป็นร้านเหล้าเป็น rooftop อ่ะเป็นของคนไทยอ่ะบรรยากาศดีนะ ก็เขาจะเปิดตั้งแต่สี่ทุ่มครึ่งจนถึงเห็นในเมนูอ่ะเขาบอกว่าปิดตีสามประมาณตีสี่เออเราก็มาเราเป็นรายแรกเลยก็ ก็ นั่งรถไฟมาค่ะงงนิดนึงเมื่อกี้ในเมื่อกี้นั่ง subway มาชาใน subway อ่ะตอนแรกเราก็นั่งอยู่แล้วก็เห็นแบบคนเยอะๆของเราไปประมาณเนี้ยอยู่ดีพวกผู้หญิงก็กรี๊ดแบบแตกตื่นแล้วผู้ชายก็ลุกขึ้นมาอะไรเงี้ยอืมก็คือว่ามันมีแมลงสาบตัวใหญ่ประมาณนี้เลยนะใหญ่แบบตัวเต็มวัยอ่ะ มันบินมาแล้วมันก็เกาะบนราวจับข้างบนเลยทุกคนก็ลุกออกหมดเลยทีนี้ทันใดนั้นก็มีพี่มืดคนหนึ่งเป็นหน่วยกล้าตายมาถึงแมงสาบอย่างนี้ที่แบบปะอย่างนี้เลยแล้วแมงสาบก็หล่นลงมาแล้วแมงสาบก็เดิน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 แต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามันผ่านทางเราไปแต่ว่าเราต้องลงพอดีคือแบบน่ากลัวมากมีแมลงสาบตัวเต็มวัยอยู่ใน subway ด้วยค่ะ ค่ะ เราก็เลยมากินนมก่อนนอนเพื่อจะได้กลับบ้านอย่างสุขสบายนอนหลับฝันดีนะคะวันนี้ก็ ปิด day หนึ่งแต่เพียงเท่านี้แบบ day หนึ่งแบบ plan แต่ no plan เดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ที่คาดว่าเราน่าจะมี plan ค่ะ ไปละ บ๊ายบาย